มาเปิดให้ดูมาเปิดให้ดูมา
หนึ่งสองสาม
วันนี้เนี่ยก็ถือไอ้นี่
แล้วเราเรือไป
ถือไอ้นี่แล้วเอาไอ้
กอไก่ยังกอไก่กอไก่
นี่มาตั้งแล้วถ่ายรูป
กอไก่
เนี่ยรอเรือ
action ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเอ๊ะ แหม
หนึ่งสองสาม
เป็นมดต่างเป็นจะได้เก่งเกินปูต้าแล้ว
หนึ่ งสองสาม
อ่ะอ่านแล้วอ่านอ่านอ่าน
รอเรือไปรอลิงไปแล้ว วอวอแหวนลงยา ก็กระต่ายเยี่ยเหมา
โอ้ยโทษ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 นี่อะไร
ก็ตะบลี
นะนี่อะไร
เอาบาลูสี
นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรเนี่ย
สอฤาษี
หน วดยาวนี่หนวดยาวแค่นี้
อ่าสอฤาษี
อ่า
เลย
อ๋อนี่ไงถึงอะไรสอฤาษีดูยาชนีเลย
ปิดตัวพอด
จบพอีดี
จบดีอย่าเพิ่งจบดี
ยังไม่จบ
มา เป็น
นี่อะไรนี่อะไรเนี่ยบ๊อบ
ตัวพอดีตัวพอดี
นี่อ่านนี่ก่อนอ่านนี่ก่อนอ่านนี่ก่อน
ตัวพอดี